ครับจริงๆแล้วจริงๆแล้วการท่องเที่ยวแบบ New Normal เลยนะมันก็เกิดขึ้นทั่วประเทศแหละแต่จริงๆแล้วอยากให้มองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวมากๆในช่วง ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยแม่ฮ่องสอนเราเนี่ยสวยที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอปายแม่สะเรียงอำเภอเมืองเองนะครับหรือจะเป็นหมู่บ้านรักไทยปางอุ๋งเนี่ยคือของเราเนี่ยสวยหน้าฝน แต่คนไทยเนี่ยชอบมาเที่ยวหน้าหนาว ผมก็เข้าใจนะว่าอยากจะมาเสพอากาศหนาวแต่เขาบอกว่าหน้าฝนเนี่ยอากาศเย็นกว่าหน้าหนาวเพราะว่ากลางวันเนี่ยไม่ร้อนเลยนะฮะหน้าหนาวเนี่ยกลางวันเนี่ยยังร้อนนะแต่หน้าฝนเนี่ยอากาศสบายสบายชื้นชื้นทั้งวันนะครับแล้วกลางคืนเนี่ยอากาศก็เย็นสบายนะฮะและที่สำคัญคือว่าผู้ประกอบการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในอำเภอปายเองหรือในอำเภอเมืองเองเนี่ยเราก็เอาแนวทางปฏิบัติ New Normal ใหม่เนี่ยมาใช้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพนักงานทุกคนใส่หน้ากากนะฮะมีเจลล้างมือให้บริการทุกที่นะครับฉะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามั่นใจได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยราคาฮะตอนนี้ราคาผู้ประกอบการเนี่ยลดราคาลงมาเพื่อ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวไทยที่กำลังออกมาเที่ยวเนี่ยลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางที่นี่แทบจะเหมือนให้ฟรีเลยนะฮะภูริปายวิลล่าเนี่ยของผมเองเนี่ยรีสอร์ทของผมเนี่ยเคยขายคืนละ หมื่นห้าหมื่นหกพัน ตอนนี้ขายคืนละ ห้าพัน นอนได้ หกเจ็ด คนนะครับเป็นวิลล่าหลังใหญ่ๆฉะนั้นตอนนี้เป็นโอกาสดีที่จะได้มาเที่ยวในเมืองไทยนะครับแล้วในช่วงที่สวยที่สุดแล้วการมาเที่ยวในช่วงนี้คนน้อยครับนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ไม่มีไม่ต้องแย่งอะไรกับใครฉะนั้นเนี่ยผมบอกว่าแม่ฮ่องสอนของเราเนี่ยพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะฮะให้ทุกคนเนี่ยได้ออกมาเดินทางกันคือถ้าพวกเราเนี่ยไม่ออกมาเดินทางเนี่ยธุรกิจท่องเที่ยวทั้งประเทศของเราที่เราสร้างกันมาตลอด สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ยพังแน่นอนฮะพังแน่นอนสังเกตข่าวได้มีกิจการหลายอันต้องปิดตัวลงนะครับมีโรงแรมหลายอันประกาศขายนะครับ ถ้าไม่อยากเห็นกิจการเหล่านั้นเนี่ยปิดตัวลงแล้วก็พังสลายหายไปจากระบบเนี่ยเราต้องช่วยกันออกไปเดินทางท่องเที่ยวครับให้เขาอย่างน้อยเนี่ยได้กลับมาเริ่มต้นธุรกิจบ้างได้กลับมาเริ่มต้นธุรกิจใหม่ได้นะครับเป็นแรงขับเคลื่อนเล็กๆให้กับกลไกตรงนี้ให้เขาอยู่ต่อไปได้ถ้าคนเราคนไทยเราเนี่ยไม่ช่วยกันออกมาเที่ยวเนี่ย ผมเชื่อว่า ธุรกิจบ้านเราเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยแย่แน่ๆฉะนั้นตอนนี้ก่อนที่ต่างชาติจะมาเที่ยวได้เนี่ยคนไทยนะครับต้องออกมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเราก่อน